แกะพัสดุเงินล้านจากทางบ้าน เหรียญราคาแพง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ทางบ้านเนี่ยส่งเหรียญอะไรมาขายให้กับทางช่องเมตตามหามงคลของเรา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแกะพัสดุ เงินล้านนะครับ เหรียญจากทางบ้านเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ทางบ้านส่งเหรียญอะไรมาขายให้กับช่องของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามและไปรับชมได้เลยครับ พัสดุนี้นะครับเป็นพัสดุที่มาจากเมืองตรังนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสาเวเลียเสียเวลานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กรรไกรหายไปไหนวะ เจอแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ อุ๊ยขอโทษครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวขอตัดกล่องนะครับ คือส่งมาแกะค่อนข้างยาก ก็คือ ขออนุญาตแกะนะครับ โอ้แกะยากเหมือนกัน โอเค แกะได้แล้วนะครับ โอ้เหรียญอยู่ไหนวะเจอแล้วนะครับ โอเคนะครับ เจอเหรียญแล้วนะครับ เจอเหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เจอเหรียญแล้วนะครับ โอเค ก็ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญไปพร้อมๆกันว่าทางบ้านส่งเหรียญอะไรมาขายให้กับร้านของเรานะครับ โอเคนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นกันไหมครับ โอเคนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 สตางค์ทองแดงนะครับ ที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับนี่ครับเป็นเหรียญ10 สตางค์ทองแดงหางยาวนะครับ ที่ผมได้ประกาศรับซื้อออกไป นะครับ เหรียญนี้มีอยู่จริงนะครับ บางคนชอบบอกว่าโหพี่รับซื้อแต่เหรียญหายากนะครับ ใช่ครับมันหายากครับ แต่มันมีอยู่จริงนะครับน้องๆ เหรียญ10 สตางค์ทองแดงหางยาวนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ทางร้านได้ประกาศรับซื้อออกไปเมื่อนานแล้วนะครับ พี่คนนี้นะครับก็ได้หามาขายพัสดุให้กับเรา นะครับ ก็ทางร้านได้รับซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวทางร้านโอนเงินให้อย่างแน่นอนนะครับ เหรียญ10 สตางค์หางยาววิธีดูง่ายๆนะครับ ดูแค่ตรงนี้ครับ ดูนะครับโอเคเห็นไหมครับ เลข1เนี่ยจะหางยาวออกมาถ้าแบบนี้นะครับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานหรือในภาษาวงการนักสะสมที่เขาเรียกกันว่าเหรียญ UNC เนี่ยทางร้านซื้ออยู่ที่ประมาณ400 บาทนะครับแต่เหรียญนี้ครับผมเสียดายมากนะครับคือมีร่องรอยผ่านการใช้งานมานะครับก็ทางร้านก็รับซื้อตามสภาพนะครับแต่ว่าซื้อจริงอยู่แล้วนะครับย้ำนะครับ10 สตางค์ต้องเป็นหางยาวแบบที่พี่เขาส่งมาแบบนี้เท่านั้นนะครับแบบนี้ทางร้านรับซื้อนะครับรับซื้อในราคาสูงสุดที่400 บาทนะครับถ้าใครมีติดต่อมาที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับติดต่อทาง Facebook ที่เดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปติดต่อช่องทางอื่นนะครับอาจไม่มีการตอบกลับจากทางแอดมินได้นะครับ ก็10 สตางค์หางยาวเนี่ย ก็วิธีดูไม่ยากครับให้ดูแค่ตรงหางดูตรงนี้นะครับ เลข1หางยาวแบบนี้นะครับทางร้านรับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบตัวอย่างที่ผมนำขึ้นมาให้ดูนะครับถ้าเป็น1หางสั้นเดี๋ยวขออนุญาต ถ้าเป็น1หางสั้นแบบนี้นะครับ1หางสั้นแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเลข1มันหางสั้น1หางสั้นแบบนี้ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำนะครับถ้าเลข1หางสั้นทางร้านไม่ได้รับซื้อครับแต่ถ้าเป็น1หางยาวแบบนี้นะครับดูไปพร้อมๆกัน นี่ดูเลข1หางยาวเห็นไหมครับ1หางยาวแบบนี้ทางร้านยินดีรับซื้อนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูว่าแบบไหนที่ผมซื้อและแบบไหนที่ผมไม่ซื้อนะ ดูพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับ แบบหางสั้นเหรียญแรกครับเหรียญด้านซ้ายมือนะครับเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญหางสั้นหาง่ายครับราคาอยู่ที่ประมาณหลักหน่วยถึงหลักสิบเท่านั้นเองดูนะครับนี่เหรียญหางสั้นแบบนี้ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับแต่เหรียญหางยาวเหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับเหรียญหางยาวเดี๋ยวเปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆอย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าไม่ต้องใช้กล้องหรอก นะครับก็โอเค นะครับเหรียญหางสั้นเนี่ยดูตรงหางนะครับเห็นไหมครับ หางสั้นแบบนี้ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่ามันหาง่ายมากๆแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับส่วนหางยาวแบบนี้นะครับเนี่ยเลขหนึ่งเห็นไหมครับหางยาวทางร้านรับซื้อนะครับซึ่ง ราคารับซื้อก็บอกไปแล้วนะครับสวยๆ UNC รับอยู่ที่400 บาทนะครับแต่ถ้า สภาพผ่านการใช้งานแบบเหรียญนี้ก็ประเมินตามสภาพเอานะครับดูนะครับนี่เห็นไหมครับโอเค นะครับ โอเคนะครับ หางสั้นทางร้านไม่ซื้อนะครับหางยาวทางร้านซื้อนะครับก็ใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับช่องทางอื่นอาจจะไม่มีการตอบกลับไปนะครับเดี๋ยวเรามาสอนดูเหรียญนี้กัน โอเคนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตัวอักษรจะหนาเป็นแท่งนะครับจะไม่เป็นเส้นนะครับอักษรหนาเป็นแท่งนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับอักษรหนาเป็นแท่งแบบนี้นะครับดูไปพร้อมๆกัน หนาเป็นแท่งนะครับ โอเคนะครับหนาเป็นแท่งแบบนี้นะครับแล้วก็พระพักตร์ก็คมชัดแบบนี้เลยนะครับ ขอบของเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญเนี่ยด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะครับ10 สตางค์แล้วก็พ.ศ. 2500 นะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นตาแผ่นดินนะและตรงเลข1เนี่ยจะเป็นเลข1หางยาวนะครับดูแค่ตรงหางก็พอนะครับหางยาว ทางร้านรับซื้อหางสั้นไม่ได้รับซื้อครับ นี่นะครับดูแค่ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับแบบนี้รับซื้อจริงนะครับใครมีส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลที่เดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปส่งที่อื่นนะครับที่อื่นไม่ตอบกลับนะครับแล้วก็ระวังเฟซปลอมด้วยนะครับตอนนี้มีเฟซปลอมนะครับ ให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ก็มิจฉาชีพมันเอาทุกทางจริงๆนะครับเฟซผมก็ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะครับคือเปลี่ยนเฟซใหม่เฟซเก่ามีปัญหานิดหน่อย นะครับส่งรูปมานะครับที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับหรือใครเข้าทางเบราว์เซอร์หรือเว็บไซต์เนี่ยก็ www.facebook.com แล้วก็ slash นะครับ ma ครับ hamongkol 2456 มหามงคล2456นะครับแอดมาทางนี้ส่งรูปมาทางข้อความนะครับไม่ต้องส่ง ทางคอมเมนต์นะครับส่งทางคอมเมนต์คือบางครั้งเนี่ยระวังพวกมิจฉาชีพจะเอารูปคุณไปหลอกคนอื่นต่อนะครับระวังนะครับย้ำอีกครั้งนะครับคนที่เข้ามาในเพจแล้วส่งรูปทางข้อความเท่านั้นนะครับอย่าส่งรูปทางความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีพวกมิจฉาชีพก๊อปรูปของคุณไปลงขายที่อื่นนะครับ คุณมีสิทธิ์เดือดร้อนได้นะครับระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าพวกมิจฉาชีพตอนนี้ผมบอกไปแล้วแม่งเอาทุกทางจริงๆระมัดระวังด้วยนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับว่า ส่งรูปทางข้อความหรือ inbox ที่เพจเท่านั้นนะครับก็เหรียญนี้ผมสอนดูไปแล้วนะดูง่ายๆครับน้องๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้นะครับว่าพี่สอนดูแบบง่ายๆนะครับซึ่ง พี่ๆเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับว่า หางยาวนะครับดูนะครับฝั่งขวาแบบนี้ที่ปากกาชี้อยู่นะครับแบบนี้เท่านั้นที่รับซื้อนะครับหากใครมีส่งรูปมาขายได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับเมตตามหามงคลนะครับเลข1ยาวแบบนี้เท่านั้นนะครับ เลข1ยาวแบบนี้เท่านั้นนะครับแบบนี้เท่านั้นที่มีการรับซื้อแบบอื่นยังไม่มีการรับซื้อนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญสะสมอะไรส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลจะตอบกลับเฉพาะเหรียญที่รับซื้อจริงๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้อความเยอะมากไม่รู้วันหนึ่ง กี่หมื่นข้อความนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือข้อความจากทาง YouTube เนี่ยก็มาจากทาง YouTube เนี่ยแหละนะครับเยอะมากๆนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับเข้ามาที่แฟนเพจแล้วฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับไปโอนเงินให้เขาก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ